สวัสดีครับท่านอาจารย์ที่เคารพและวัยรุ่นบริหารลาดกระบังทุกคนนะครับกระผมนายจิรเกียรติอธิลาภรหัสนักศึกษา 62100038 วันนี้เนี่ยผมจะมาบรรยายในหัวข้อ Logistic Location Selection ครับซึ่งแปลเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยหมายความว่าการเลือกทำเลที่ตั้งของโรงงานโกดังและคลังสินค้าครับผมซึ่งอย่างที่ทุกคนทราบกันดีเนี่ยบางธุรกิจเราจำเป็นต้องมีโรงงานของเป็นของตัวเองต้องมีโกดังและคลังสินค้านะครับผมไม่ว่าเราจะเป็นการซื้อการเช่าที่ดินการเช่าโรงงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีปัจจัยหลักถ้าเราเลือก location ไม่ดีเราเลือกทำเลที่ตั้งไม่ดีมันอาจจะทำให้ลูกค้ามาซื้อของเรายากเราส่งของยากการคมนาคมจะไม่สะดวกเท่าไหร่แล้วมันยังมีนอกจากนั้นเนี่ยครับบางทีถ้าเราเลือกทำเลที่ตั้งไม่ดีแล้วเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อธุรกิจเราในอนาคตอย่างเช่นยอดขายอาจจะลดลงเนื่องจากค่าจัดส่งแพงวันนี้เนี่ยผมเลยมี8ปัจจัยสำคัญที่จะใช้พิจารณาในการเลือกทำเลที่ตั้งของโรงงานโกดังและคลังสินค้ามีอะไรบ้างไปดูที่ข้อแรกกันเลยครับข้อหนึ่งเลยเนี่ยทำเลต้องอยู่ใกล้แหล่งสินค้าครับผมอย่างเช่นยังไงอย่างเช่นเราปลูกทุเรียนเราก็ต้องอยู่ใกล้ศูนย์ทุเรียนจะดีมากหรือไม่ก็อยู่ใกล้แหล่งกระจายสินค้าหมุนเวียนทุเรียนโดยประโยชน์ของข้อนี้เนี่ยก็คือช่วยเราลดค่าขนส่งสินค้าครับผมช่วยลดต้นทุนของเราซึ่งถ้าเราลดต้นทุนเนี่ยทำให้เรามีกำไรมากขึ้นครับผมไม่ควรมองข้ามข้อนี้เลย ไปดูกันต่อที่ข้อที่2เนียนป่ะครับผมแอบอ่านสคริปต์นะเส้นทางคมนาคมเนี่ยต้องหลากหลายและสะดวกสบายครับทำเลที่ตั้งของโรงงานโกดังและคลังสินค้าต้องมีการคมนาคมที่สะดวกเดินทางได้หลากหลายช่องทางครับอย่างเช่นอย่างผมอะรวยๆน่ะก็จะแบบนั่งเฮลิคอปเตอร์มาไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็นอกจากเส้นทางเหล่านั้นจะหลากหลายแล้วเนี่ยเส้นทางเหล่านั้นต้องมีศักยภาพในการขนส่งในการเดินทางครับอย่างเช่นถนนเนี่ยต้องดีนะไม่ใช่ถนนที่แบบว่าใกล้ถนนหลายสายก็จริงแต่ว่าถนนนี่แบบลูกรังหมดเลยแบบไม่พัฒนาแบบเดินทางลำบากอะครับต่อให้อยู่ใกล้ถนนหลายเส้นเท่าไหร่มันก็แบบว่าเปล่าประโยชน์นะซึ่งการที่เราเลือกโรงงานโกดังและคลังสินค้าที่มีการเดินทางสะดวกสบายเนี่ยและมีประสิทธิภาพด้วยนะจะทำให้เราง่ายต่อการทำโลจิสติกยิ่งกว่าเดิมอีกครับ3นะครับอยู่ในพื้นที่ที่สามารถจัดหาแรงงานคุณภาพได้ครับพนักงานเราเนี่ยมีคุณภาพมีประสิทธิภาพและส่งประสิทธิผลครับพื้นที่ที่เราเลือกเป็นที่ตั้งควรอยู่ในบริเวณที่สามารถจัดหาแรงงานคุณภาพได้ไม่ไกลจากแหล่งที่อยู่อาศัยของผู้คนครับผม Very good 4นะครับทัศนคติของคนในชุมชนบริเวณนั้นครับเนื่องจากบางทีเนี่ยการที่เราเลือกโรงงานโกดังและคลังสินค้า location ที่ใกล้ชุมชนอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมในการจัดตั้งโรงงานโกดังและคลังสินค้าของเราแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับเราจะทำให้คนที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยทำให้ทัศนคติของเขาเป็นผลบวกครับต่อโรงงานเราและเราควรมีจิตสำนึกต่อสังคมครับผมเนี่ยก็เพื่อสามารถอยู่ในบริเวณนั้นได้ระยะยาวครับผม ลำบากเหลือเกิน 5นะครับการเข้าถึงสาธารณะเนี่ยบางทีมันอาจจะมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นการที่เราอยู่ใกล้บริการสาธารณะเนี่ยอย่างเช่นง่ายๆเลยคือโรงพยาบาลสถานีดับเพลิงสถานีตำรวจแล้วก็ ขี้เกียจถือไปซันถือให้ผมหน่อยดิบางทีอย่างเช่นเราโดนโจรย่องเบาหรือบางทีไฟอาจจะไหม้โกดังของคุณนะครับ การที่อยู่ใกล้อะไรแบบเนี้ยมันจำเป็นประมาณนี้ครับ6นะครับข้อ 6 สภาพแวดล้อมครับสภาพแวดล้อมของทำเลที่ตั้งเนี่ยก็มีผลเกี่ยวข้องนะครับผมในการที่แบบเราจะเลือกหาทำเลที่ตั้งของโรงงานโกดังและคลังสินค้าของเรานะครับมีความสำคัญเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอากาศแถวนั้นแม่น้ำเสียงโดยรอบอย่างเงี้ยครับแล้วก็แสงเนี่ยแสง <laughs> มีอากาศถ่ายเทน้ำและการระบายน้ำเนี่ยต้องมีคุณภาพไม่รบกวนธรรมชาติหรือชุมชนเราก็พิจารณาเอาว่าแบบนี้คือดีแล้วแล้วก็แถวนั้นคนมีคนหล่อเท่หล่อเท่อย่างผมครับอาจารย์ 7นะครับต้นทุนเกี่ยวกับที่ดิน
ก็เป็นปัจจัยสำคัญในการเลือกตั้งโรงงานโกดังสินค้าเช่นกันเพราะถ้ามันแพงไปเนี่ยเราจะขาดทุนได้นะครับดังนั้นการพิจารณาเรื่องเกี่ยวกับต้นทุนค่าเช่าหรือว่าต้นทุนที่ดินควรคิดในรอบด้านรัดกุมเราต้องดูว่าเราลงทุนไปอะเราจะได้กลับมาคุ้มไหมหรือว่าเสี่ยงต่อการขาดทุนไหมราคาเหมาะกับคุณภาพไหมคุณภาพสมราคาไหมซึ่งถ้าแบบเราเลือกที่ดินที่แบบสามารถขยายธุรกิจได้หรือว่าเราสามารถมองต่อไปในธุรกิจอื่นได้มันจะคุ้มค่ามากเลยครับ
ข้อ 8 ข้อสุดท้ายของเรานะครับงบประมาณการก่อสร้างแน่นอนครับว่าโรงงานโกดังคลังสินค้าแต่ละแห่งเนี่ยมีงบประมาณในการก่อสร้างไม่เท่ากันนะครับแม้บางทีเราสร้างในแบบแปลนเดียวกันแต่ว่ามันไม่เท่ากันครับเพราะที่ดินที่แตกต่างกันสภาพภูมิประเทศที่มันแตกต่างกันรวมไปถึงค่าจ้างแรงงานที่จะมาสร้างโรงงานให้เราครับผมดังนั้นเราควรกำหนดงบประมาณเราควรทำให้คุ้มที่สุดครับคุ้มที่สุดและดีที่สุดที่เราจะทำได้ครับผมก็จบกันไปแล้วครับ8ข้อนอกจาก8ข้อที่ผมพูดมาแล้วเนี่ยมันอาจจะมีหัวข้อยิบย่อยอื่นที่เราควรพิจารณาอย่างเช่นแบบนโยบายของรัฐบาลตลาดคู่แข่งกลุ่มเป้าหมายลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเรานะครับเป็นยังไงบ้างครับทุกคนยังไงผมนายจิรเกียรติอธิลาภรหัสนักศึกษา 62100038 ก็ขอขอบคุณอาจารย์และวัยรุ่นบริหารลาดกระบังทุกคนนะครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยไปด้วยนะครับผมไว้เจอกันนะผมขอบคุณมากเจอครับ